สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ สิบ อันดับ มูลค่าหลักทรัพย์ที่ประกันสังคมถือหุ้นไว้มากที่สุด ซึ่งข้อมูลเงินลงทุนกองทุนประกันสังคม ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งสิ้น สองล้านสามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยเงินจำนวนนี้มีการนำไปลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูง โดย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนนำไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย พันธบัตรรัฐวิสาหกิจที่กระทรวงการคลังค้ำประกัน หุ้นกู้บริษัทเอกชนที่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ และหน่วยลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศเป็นจำนวน หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ส่วนอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนที่เหลือ มีการลงทุนในหลักทรัพย์เช่น หุ้นสามัญ หน่วยลงทุนในหุ้นต่างประเทศ หน่วยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน ทองคำ เป็นจำนวน สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ซึ่งการบริหารการลงทุนเหล่านี้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการประกันสังคม ที่กำหนดให้ต้องมีสัดส่วนหลักทรัพย์มั่นคงอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้การลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลจะมีปริมาณที่สูงกว่าหลักทรัพย์ประเภทอื่น และมูลค่าหลักทรัพย์ที่สูงที่สุดที่ประกันสังคมถือหุ้นอยู่ สิบ อันดับแรกได้แก่ อันดับ สิบ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน จำนวน สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท อันดับ เก้า กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล จำนวน สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท อันดับ แปด บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จำนวน สิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสอง ล้านบาท อันดับ เจ็ด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จำนวน สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับ หก บริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จำนวน สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท อันดับ ห้า บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน จำนวน สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท อันดับ สี่ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน จำนวน หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ แปดพันหก ล้านบาท อันดับ สาม บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท อันดับ สอง บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน จำนวน สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท อันดับ หนึ่ง บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัดมหาชน จำนวน สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ